อะไรหรอก
Welcome to P U B G Mobile.
ไม่รู้
โอเคมันรอโอเค
นี่
คือแบบคือแบบหงอคงในช่วงเวลาที่กูพักร้อนมามึงไม่พัฒนาขึ้นเหรอ
วันนี้เล่นไม่ออกอ่ะแต่เมื่อวานเล่นออกจัด
เฮ้ยวันนี้ว่ะ
We will be taking off soon.
อย่าใช้คำว่าวันนี้
เป็นเป็นแค่วันนี้เป็นแค่วันนี้กูไม่อยากไม่อยากเอาจริง
Be prepared.
ทำไมอะทำไมอะครับ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิงกันนะดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย อาร์ พี โห จบแล้วมีแต่ไก่ให้กูยิง
เรียบร้อยเดี๋ยวสิบคิวไป
เพอเพอ
ล้อมล้อม
เพอเพอสิบห้าคิวอะจริงๆ
อยู่ว่ายี่สิบว่ะ
ไปยี่ยี่สิบจบจบไป ยันลู่วันแมนเหรอ
เห็นคนเดียวอ่ะ ไม่รู้นะ
จัดไปละจัดไปละ
ปืนยังไม่มีเลย มาได้ปืนละ
พร้อมที่จะอย่าลืมเป็นไงเขาจริงแล้ว
เฮ้ยเพื่อนนายอยู่ไหนวะ
อย่าลืม
เฮ้ยเพื่อนคุยกันก่อน
มึงกับผมถอดร่างมาเลยคนคนนี้
คานหนีไปไหน เพื่อนจะคานหนีไปไหนเนี่ย เพื่อนนายอยู่ไหนเรียก
พี่งับ พี่งับบัดนี้งับพี่งับดีงับ
เรียกเพื่อนนายมาดิ
พี่งับ
ติดเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนไล่เรา
พี่งับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดได้เปิดไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนมาชูป่ะ สวัสดีงับ
เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ว่าไงว่าไงเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
คนบ้านเนี่ย
กินไม่ค่อยดีนะนายนายกินไม่ค่อยดีนะ เฮ้ยนายใจเย็น ใจไม่เย็นคุณลากนะ
ไม่ใช่บอทเหรอวะ
นายบอกให้ใจเย็น
Oh, hell no!
Run.
นายเราบอกให้ใจเย็น ต้องรู้ก่อนนาย เฮ้ยนายเดี๋ยวอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำคุยกับเขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยนาย
เฮ้ย
เหมือนเก่งอะนาย วิ่งทำไมนายวิ่งไวจังอะ เปิดไมค์ได้เปล่าเดี๋ยวเพื่อนมาชู
เฮ้ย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 
เฮ้ยนายเอลโฟน้ำแข็งอะ ไอ้นายอย่างเงียบแบบนี้ดิ
ปั่นจัด
นาย
เออ
เราจะออกเกมดิ
จัด
สงสารเลยเนาะ สู้ได้เปล่า <laughs> สงสารวะ
เฮ้ยเราไม่ปาณีดิกับคนอื่นดิวะ เอ๊ะ
ปั่นไร
จบนี้มี เอ็มโฟร์
กู
อ่ะ
กูเล่น toxic เว้ย
Enemies ahead!
นะกูไม่ยิงอ่ะพวกมึงยิงล้มเดี๋ยวกูไปได้โอเคป่ะ ไม่ต้องซ้ำนะเว้ย เจ็บปาก แต่กูก็คันปากเหมือนกัน เฮ้ยเอเชียมันยิงหมดเลยนี่หว่ายังไม่ได้ยิงใครเลย ใครจะเกิดหน้าเกิดตาแล้ววะ
ไม่กูยังไม่ได้ยิงใครเลย ยิงใครที่ไหนล่ะกู
ไปยิงพาไดดิ
อยู่แล้ว
ไม่มีคนลงเหรอวะ ของเพียบเลย
โคตรน่าผิดหวังเลยว่ะ ผิดหวังสุดๆ
ไม่มีคนลง
ไปดูหัวเครื่องเวลหกไอ้
โถ่ไอ้เฟรมรู้จักเจจูป่ะ
รู้จักรู้จัก
เราเจจูมันชอบเล่นกับไอ้ไอ้นาวเก้าหนึ่งหนึ่งมึงเคยเห็นชื่อป่ะ
ใครวะ
ไอ้ไอ้ตีมันเล่นประจำอ่ะเออแล้วคือ ไอ้ตอนเล่นรหัสเนี้ยกูไปยิงมันที่อะไรนะ มิลามาเว้ยแต่ตอนเย็นกูเล่นรหัสไก่เว้ย แล้วกูไปเจอแซนฮอปเว้ย กูแม่งโคตรปากดีเลยบอกว่าเดี๋ยวกูไปเด็ดหัวมันพอลงไปแค่นั้นแหละเฮียบูทแคมป์
อืม <chuckles>
ไอ้ฟูน้ำแข็งล่อหน้ากูเลย
<chuckles> เออดีจ้า
คือแบบกูแรงอะไรวะไดมอนด์แต่กูไปกดเจอแรงเอทอะไรวะเกมโคตรงงอ่ะ
อืม
กูกดสุ่มไปเลย
มันมั่วเกม
คือแบบแบบกูกดหนึ่งสี่อ่ะ <laughs> หนึ่งสี่บูแคมไม่เยอะ
ลงคนที่อะไร เก้าแปด
น่าจะมาสักเก้าห้า <laughs> เอ้ยไม่ใช่เก้าแปดสิบดิกูยิงไปยิงไปสามสี่ตัวเลย
โดนเจจูยิงอ่ะ
ไม่มันไอ้ไอ้เหี้ยมันก็กดสุ่มไป กูไปเจอไงมันคนข้างแบบเก้าสิบสี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้นายคนดังนี่คนดังนี่ ระวังนะเดี๋ยวเราเด็ดหัวนาย พูดแบบนี้เลย พูดแบบ
มารถมาเยี่ยทางกู
มีเสียงมอไซค์อ่ะ มีเสียงมอไซค์จอดด้วย
เชี่ยอย่างไกลอ่ะ
มาดิสัตว์
ไหนวะ
ใช้มอไซค์ปะ จะได้ตามไป
มอเตอร์ไซค์ใช่ ปะ
I need a mag.
มันอ้อมขวามาละ
ออก ไปหาพวกมึงเหรอ
มันมาแล้ว
ดีใจด้วย
Marked a location.
ใช่ปะ กูกำลังไปกูกำลังไป
โอ้ย มันมาแล้ว
แข็งใจไว้ทุกคน
ไอ้บอทหรือเปล่าวะ บอท เฮ้ย ไอ้ปลาระเบิดนี่ไม่ใช่บอทนะ
เครื่องปลาเหมา
อืม เพิ่งปลาเลย
ไม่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 ได้ป่า
ในแฟนการมีอะไรบ้างวะ
ป่า
กูเอาร้อยนัดมาละ
อีดับเบิลยู กูเก็บมาละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังอยู่ข้างหน้ากูอยู่เลย
กำลังไป
ไหนวะ ซูมไม่เห็น
อยู่เนินข้างล่าง
อ้างดิไม่เห็นตัว
Marked a location.
เสียงอยู่เนินข้างล่างนี่แหละ โอ้โห คูณหกเพียบเลย
ไอ้ไอ้กายมาดิไอ้กายไอ้กายมาดิไอ้กายมาดิ เหี้ยดักแมนไอ้สัส ไอ้สัตว์ดักแมนเปล่า เนี่ยกูเห็นใครเลยวะ
เออจบไปดีวะ
มึงเชื่อกูดี
มองไม่เห็นอ่ะ ไอเดมาอีกทีดิ
หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ
ข้างหน้ามึงเหรอ
เสียงเท้าอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้โหอ้อมอย่างไกลเลยอ่ะ
มามามา เนี่ยหน้ากูเนี่ย งูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวคุยคุย Hello Hello my friend Where are you come from
<laughs>
And then number one you know
You know you know
โอ้ย
เอ้ยเฮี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 ย
เบาได้เบาเบาได้เบา
อุ้ยโอ้โห
เชี่ย
前方に敵がいるよ。
สวยสวยปุ๊บชุบปั๊บ
เบาได้เบาเป็นไง
นนท์ ไอ้นนท์เอาให้อยู่ไอ้นนท์เอาให้อยู่มาแล้วขวาขวาขวา
หมดแล้วใช่ปะ หมดละหมดละ
ไหนวะ
<laughs>
โอ้ไอ้กายขึ้นมาเป็นไง Thailand number one you know
หมดแล้วหมดแล้วตัวนี้ยิงแล้วตายเลย
เออ
มา
อีเออ
Thailand number one you know
กูแค่ทักทาย
เป็นไง you know น็อกเลยดิ ร่วงเลยถึงกับร่วงเลย
มึงว่าเกมมันเออวะกูลบไปแล้วกูยังร่วงอ่ะ
อะไรนะ
เกินกูลบอยู่หลังหินก็พ้นแล้วลบพ้นแล้วยังโดน
กระสุนติดตัว
มันได้มันได้เกมโง่
อืม แม่งเลี้ยวไอ้สัสเลี้ยวเข้าหัวด้วย
ไม่ได้ยิงใครเลยนะเบื่อหมอไม่ได้เก็บแรงสักหน่อยมายิงคนผมเชื่อว่าข้างหน้าผมต้องมีคนโอ้ยเกินไปเก็บแรงเหี้ยนักหนาเนี่ย
Marked a location.
มีเหรอ มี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 
ไหนวะในบ้าน
ในบ้านอะ
อยู่อยู่บ้าน
หมดเลย
ทีมแม่งก็โหดเกิน
เฮ้ยมันงัดกันเหรอวะสองตีเนี่ย
แบ่งให้ผมยิงใช่แล้วจ้ะมีแต่ไก่อะแบบเนี้ย
โอ้ก็แปลกใจยิงตายมันยังมีอยู่
No.
Marked a location.
อ้าอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ ตรงเกาะมีเหรอวะ ใช่ปะใช่ตรงเกาะปะ
Marked a location.
ใช่ หาตัวไม่เจอว่ะ
เมื่อกี้มีสะกิดกูด้วย ไหนวะ ไอ้หมอนี่ เฮ้ย
โอ้โชค
บนเขาเหรอวะ
前方に敵がいるよ。
หน้ากู ตรงศพอะเป็นเนินต่ำๆข้างล่างมันนอนอยู่
วิ่งมาละ
เออข้างล่างข้างล่างโอ้ข้างล่าง
What a joke.
เหมือนเหมือนเก่งอะไอ้ควายนอนไอ้สัตว์เหมือนเก่งอะไอ้ควาย
สองตัวสุดท้าย
ไอ้หงอคงฆ่าไปตอนไหนวะ
เออมันเข้ามาแวะเฮ้ยกูขึ้นไงวะเนี้ย
เรียบร้อย
อือฮึ
เรียบร้อยหงอคงขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันร้องว่ะ
เรียบร้อย
ต้องอ้อมแล้ว ต้องรีบอ้อมแล้ว
เฮ้ยเราปั๊มยาแข่งกับวง
จบแล้วหงอคงมึงก็อยู่ตรงน้ำดิ
เออเอายาไปกล้องเยอะ
อุ้ย เอดอบว่า
เฮ้ยยิงสักทีเถอะ
อีกสองตัวนะโกดังสองใช่เหรอ
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้ยทำไมแต่ละคนยิงกันเยอะจังวะไม่ถึงสิบตัวอะ
กูยิงไปยี่สิบเลย
กูว่าในโกดังว่ะ
ตะกี้ตะกี้ไม่ใช่เสียงเสียงปืนในโกดัง
เนี่ยในโกดังในโกดัง
น่าได้ยินปะ
ได้ยินละได้ยินละ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเราเฮ้ย
อยากตายลงก่อน
นี่เดี๋ยวกระไรมานี่กระไรมานี่
วิ่งไปขวามือ
เราจะเล่นระเบิดโฮมควันกันไว้ มี มีสโมกไหม ปาเข้าหน่อยดิ อยากหาอะไรหนุกๆเล่นว่ะ
กระทะทุบดิ
กูใช้
ได้ปะล่ะ
กูใช้กระทะไม่เป็นว่ะ
โอ้ยเมื่อวานพี่ก็ทำให้ดูอ่ะ ฝั่งขวา แล้วมึงก็หันขวาปุ๊บตายอ่ะ แค่นั้นแหละ เสียงเท้าหลุดแต่ตะกี้แล้ว ขวามึงห้องขวา แล้วมึงก็หันขวาแค่นั้นแหละ ตอนนี้กูไม่รู้แล้ว
<laughs>
ซ้ายมันอ่ะ หันซ้ายดิ
โอ้ย
ใกล้ๆจ้ะ